วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกับช่องน้องวิวการ์ตูนสวยๆหรือราชาแมววิวนะคะ
พบกับช่องน้องใบเตยหรือว่าใบเตยราชาแมวก็ได้นะคะ
ก็คือ
เดี๋ยวเราจะมาเต้นกันนะคะตอนนี้
ซึ่ง เดี๋ยวก็คือวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้องใบเตยกันนะ
ใช่ค่ะมาเรามาเต้นกันพวกเราจะแบบประทะนะคะคนเต้น
ปะทะ
โอ้ยไม่ได้คนเต้น คนเต้น perfect ปะทะคนไม่ค่อยชอบเต้น perfect กันนะคะ
ใช่ค่ะ
เต้น perfect มันจะต้องแบบนี้ นั่นนั่น
ขอเฟ้นเปิดตั้งตัวทำอย่างนี้นะคะ
เอาเลยค่ะ ลุกขึ้นเลยค่ะ
นะคะ
เราจะเริ่มกันแล้วนะคะคนเต้น
ถ้า
perfect ท่าเต้น
ย้ำหนึ่งนะจ๊ะแป๊บนึงนะคะ ซึ่งคนที่เด็กดูพวกนี้อ่ะ
พี่ไม่มีรู้ยังไงตา
ซึ่ง มา 13บวกนะครับมา 13 บวก
ให้น้อง ให้น้องก็น่าจะต้องกับพี่
เข้าใจไหมคะว่า 13 บวก
ถ้าเดินอยู่กับพี่ลำบากลำบาก
เห็นไหมเขาเรียกว่า 13 บวก
น้องจะโช
คนที่อายุต่ำกว่า 13บวกก็คน
อยู่กับพี่ลำบาก ว่าน้องจะโท
ขอแนะนำให้ไปอยู่ใน
ก็พี่ไม่มีหมอ
ขอแนะนำให้อยู่13บวก
จะไม่ได้
ขอแนะนำให้อยู่อายุ 13นะ
กับน้อง แต่ฟัง
จำไว้ในนะ
ไม่มีหนอแต่พี่ ไม่รู้
จำไว้ว่าให้ แล้วถ้าเด็กอายุ9 ขวบ8 ขวบก็ได้อยู่
พี่ มาลำบาก น้องจะโดนอยู่กับพี่ลำบากรู้น้องจะโดน
อะไรไม่นี่นะ
ร้องเพลงค่ะคุณนิวร้องเพลงก่อนค่ะที่ฉันเจ้าชู้
โอเคอย่าฉัน
1 2 3ที่ฉันเจ้าชู้
ที่ฉันเจ้าชู้ พ่ออยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอยู่คนเดียวมันก็เฟลอยากมีคนอยู่ข้างๆที่ฉันเจ้าชู้พ่ออยาก อะไรนะ
ที่ฉันเจ้าชู้ล่ะอยากจะ
กัน
ที่ฉันเจ้าชู้
เจ้าชู้ พ่ออยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอยู่คนเดียวแล้วมันก็เฟลอยากมีคนอยู่ข้างๆ
พ่ออยากจะ อะไรเลยเออค่ะ เอาใหม่ใหม่ดิฉันเจ้าชู้ใหม่
ที่ฉันเจ้าชู้พ่ออยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอยู่คนเดียววิวมันก็เฟลอยากมีคนอยู่ข้างๆแล้วสุดจะตั้งไหน
ตามพี่แล้วตามพี่
โอ๊ยเรายังไม่บอกกันเลยนี่นะว่าเรื่องนี้มันเหมาะสำหรับคนอายุ18
เออนะ
แล้วมัน
เรื่องนี้เหมาะกับคนอายุ18นะคะแค่นี้ค่ะ
ใช่เขามันอะไรเขามัน18บวกมากๆจำไว้เลยนะ
เอาเร็วเอาเพลงอะไร
คำสั่งราชาแมวฉัน
พี่เอาเพลงอะไรไม่นั้นพี่ร้องเองนะเพราะหนูไม่รู้จักเพลง
เอาเป็น ระบำ
เอาพี่ร้องเอง
ไม่เอาระบำชาวคอนะ
เมาไม่ชอบคนทาเล็บเธอไม่ชอบคนเป็นระบำ
จะรู้จะอะไร
อะไรอะไร
คือเรื่องนี้มันเหมาะสำหรับผู้หญิงผู้ชายห้ามดูนะนะคะผู้ชายห้ามดูแล้วก็เพราะมัน
พี่มาแล้ว พี่ไม่มีรอย
ไม่
เรา
มัน
เห็นไหมเราต้องทำเรื่องเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าไปดู มาตาเราหนูละ ตาหนูแล้วนั่งลงพี่จะตรงนั้นไปนั่งตรงนู้น
โอเคถ้าพี่ขอเพลงเพลง
หนูตัวหนูร้องเองนะ
โอเค
วันพี่สักคนตอนนี้
แล้วบาดน้องมาหานี่
ยังพี่
ฉันเจอ
แล้วแต่ว่าตอนนี้ไอ้มี
มันไปไหนกันเนี่ยอ๋ออยู่นั่นเอง
เปล่าแล้ว
อะไรกับมันเนี่ย อะไรกับมันเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะแถมยังอยากกินด้วย
แล้ว
อะไรกับมันเนี่ย
อีกแล้วแต่ว่าตอนนี้เอามีผูก
ไอ้ ไอ้
ได้เลยค่ะ
อ่ะต่อไปพี่ใช่ไหมอ่ะ นั่ง อ่ะเดี๋ยวพี่ร้องเองนะ
แล้วมา
โอเค พี่ไม่มีเลย
ดี
พี่ไม่มีลงไม่เล่นจังเลยเนี่ยนะนะจ้าอย่าเน่าไม่จำมันเนี่ยอันเน่าไม่จำได้ งานนี้มันยากใจเธอยังกับที่มันยังมางานยังกับที่มันยังยังมีไม่มีไป
แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
แค่นี้บ๊ายบาย